ก็ใน ภาคเช้า อีกวันหนึ่ง ที่เรายังอยู่ในโลก มนุษย์ ก็ยังเวียน เกิดแก่ เจ็บตาย จนกว่าเรายุติ สิ้นสุด ในความเกิดที่เรียกอุปธิ ในวัฏทุกข์ สิ้นสุดการเคลื่อนในจุติ ถ้าสิ้นสุดลง นั่นก็คือเป็นภพสุดท้าย ที่เราได้เวียนเกิด แก่เจ็บตาย ก็คือสำเร็จมรรคผล แต่ถ้าด้วยบุญกุศลก็ยัง เวียนอยู่เช่นกัน แต่เป็นภพที่ดี เรียกว่าสุคติภพ แม้อยู่ในสุคติภพ ก็ยังมี อุปธิอยู่ความเกิด มีความเคลื่อนอยู่ เพราะฉะนั้นจิตเราสำคัญอยู่ที่ว่า ใครตัดได้ก่อนใครละได้ก่อน ใครสละได้ก่อน คนนั้นก็ถึงฝั่ง ก็มีเงื่อนไขอยู่ตรงนี้แหละ แต่ซ้ำร้ายก็คือเกิดมาแล้วไปทำอกุศลกรรม หรือสิ่งไม่ดีที่เรียกว่า กรรมชั่ว กรรมชั่วก็จะพาเรา ไปในทุกขติ มีอะไร อย่างในนรกภูมิ ภูมิของนรก คนบาปทั้งหลายคนชั่วทั้งหลาย อกุศลทั้งหลายก็จะนำไป <coughs> ด้วยเพลิงกิเลสของตัวเอง หรือการทุศีล หรือจะไปสู่สัตว์เดรัจฉาน แม้ได้เกิด อยู่ในโลกมนุษย์ ก็ยังอยู่ในภูมิของสัตว์ เดรัจฉาน ติรฉานุ หรืออยู่ในภูมิของ พวกเปรตวิสัย อสุรกาย ที่เป็นอมนุษย์ ซึ่งเราไม่รู้หรอก เราไม่เห็น ผู้ที่เขามีอภิญญาญาณ ผู้ที่เขา สามารถร่วงรู้พบได้ จำพวกนี้ถึงจะ บุคคลเหล่านี้ถึงจะทราบ มันเรามองไม่เห็นเชื้อโรค แต่พอหมอมีกล้อง เขาส่องเขาเห็น อุปมาคล้ายกันผู้มีญาณก็เหมือนมีกล้องที่เขาเห็น ถ้าแบบนี้ เราจะไปหลงอยู่กับ ชีวิตที่มัน ต้องเป็นบาปหรือคนเลวคนชั่ว แลกมาด้วยความทุกข์ ที่ไปสู่ทุกขติภูมิเนี่ย ไม่คุ้มค่า ไม่คุ้มค่าเลย งั้นเราต้องพยายาม เจริญสติ อบรมจิต รักษาศีล ให้ทานตามการที่พึง จะทำได้ ลดไปแหลมอีกนิดนึงสัก 2-3% ถ้าเรายิ่งเข้าใจมาก เราจะไม่หลงกับความเกิด ที่อยู่ไม่เกิน100 ปี แต่มาไม่รู้จะหลงอะไรบอกตรงๆหลงกายเดี๋ยวกายนี้ก็แก่ หมดเรี่ยวแรง เหี่ยวย่นไปสุดท้ายก็ ต้องละสังขารนี้ไป หรือตายไป ถ้าหลง ยึดจิต ติดอยู่กับภพ ในเราก็ต้องโดนพรากอยู่แล้ว ไม่มีเหตุผลที่เราต้องไปหลง กับภพ แม้เป็นมนุษย์อยู่ตอนนี้ ก็บอกโลกสมมุติไง พอหมดเวลา ตัวเราก็ไม่มี แค่เคยมี ต่อไปก็ไม่มีเรา แต่ถ้าเข้าใจถูกต้องแล้วก็ หมดปัญหา และสิ้นสงสัยเพิ่มเบสสักสาม หมดปัญหาสิ้นสงสัยเลย ใจนี้ก็จะรู้ว่า เราต้องมีสติ อย่าคิดแต่ ความมั่นหมายในสุขในทุกข์ หรือความเป็นอยู่เพียงไม่กี่ปีกี่เดือน หรือสิ่งที่เราครอบครองอยู่ ไม่นานสิ่งนี้ก็คืนกลับไปสู่ โลกสมมุติอีกแล้วก็สมมุติต่อว่า ใครจะมาครอบครองต่อ ก็มีหลายคนอยากเป็นเจ้าโลกโยมก็เห็นอยู่ประวัติศาสตร์จินซีฮ่องเต้เจงซิสข่าน ฮิตเลอร์ เห็นไหม เราก็รู้อยู่ ผู้ยิ่งใหญ่ แม้แต่พระเจ้าอโศกมหาราช สุดท้าย ก็มุ่งหน้าสู่ธรรม ทำไมอ่ะ เพียงเห็นสามเณร บิณฑบาตยามเช้ามองด้วยการสำรวมเห็นเกิดความสงบขึ้น พอแล้วปรับเสียงแค่นี้ก่อน เพียงเท่านี้ก็มีจิตที่โอ้ ทำไม จึงเห็นเพียงความสงบ ความสำรวมอินทรีย์สังวรระวัง กับรู้สึก มีความ สนเท่ขึ้นมา ใครอยากรู้ อยากเห็นอยากถาม ว่า ด้วยเหตุใด หรือทำไมจึงต้องเป็นนักบวชด้วย อาตมาก็ถามไม่ถาม ถามตัวเองนั่นแหละ <coughs> พระอาตมา บอกมาทั้งชีวิตว่าชีวิตคือคำถาม จิตวิญญาณคือคำตอบ <coughs> เมื่ออาตมารู้คำตอบแล้ว คำถามก็จะสิ้นสุดลง เหลือเพียงว่าเรา <coughs> ทำจริงแค่ไหน เป็นคนจริงแค่ไหน ละได้แค่ไหน มีศรัทธา มั่นคงตั้งมั่น แค่ไหนดูอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขาใช้เงินแบบยิ่งใหญ่มาก สร้างวัด สวนเจ้าเชษฐ์นางวิสาขา ก็สร้างวัดบุพาราม เห็นไหม พระเจ้า พิมพิสารถวายสวนไผ่เวรุวัน และยังมีอีกหลายๆท่าน โดยเฉพาะอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ไม่กลัวคำว่าจน แต่กลัวคำว่า ไม่ได้ ถวายรับใช้ในพุทธศาสนาหรืออุปถัมภ์อุปถากดูแล พุทธศาสนาพระศาสนา ด้วยทรัพย์ที่ตนมี เจ้าเชษตกตะลึงที่พูดออกไปว่าถ้าอยากจะได้ก็เอาแผ่นทองมาปูให้เต็ม แล้วเอาเหรียญทองมา ปูให้เต็ม อนาถบิณฑิกเศรษฐีไม่รีรอไม่รังเลเลย ทรัพย์ที่มีทั้งหมดใช้ว่าทั้งหมดนะ ไม่ใช่บางส่วนนะทั้งหมด มาปูเป็นทอง เจ้าเชษเห็นแล้วตกใจว่าทำไมถึงทำขนาดนี้ เหมือนเราพูดว่าเป็นไปไม่ได้ที่คนจะทำถ้าอยากจะได้ก็เอาทองมาปูแล้วกัน รู้ไหมคำตอบ อนาถบิณฑิกเศรษฐีท่านตอบยังไง อย่าว่าแต่ทรัพย์ภายนอกเลย แม้ชีวิตนี้เราก็ยินดีที่จะมอบถวาย เป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา โอ้โห ต่อพระพุทธศาสนา แต่ว่าคำนี้ในฟ้าดินสะเทือนแน่ แล้วก็กล่าวด้วยสัจจะวาจาจากหัวใจต่อเบื้องหน้าพระพุทธเจ้า สุดยอดแล้ว หาคนจริงอย่างนี้ในโลกนี้ จะมีสักกี่คนในยุคหนึ่งสมัยหนึ่ง ในที่นี้มีใครทำได้บ้าง หรือกล้าจะทำแม้ชีวิต ยอดแต่ทรัพย์ภายนอก เจ้าเชษนี้ฟังแล้วก็ ต้องใช้คำว่ากลัวใจตกใจ แล้วก็ ศรัทธาเกิดเชื่อมั่น ในทานครั้งนี้ ก็เลยขอว่างั้น ทางเข้าออก เราขอไว้ได้ไหมให้เป็นชื่อเรา ได้ กลับไม่เอาหน้าเอาตาอีก ยอมขอให้การนี้สำเร็จประโยชน์ ที่จะเป็นที่ประพฤติปฏิบัติบำเพ็ญ ถวายแด่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นของพุทธศาสนา โอ้โห มีใครเป็นลูกหลานอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ลูกหลานนางวิสาขาเนี่ยไปดูใจแล้วกัน ไม่กลัวบุญเลยละ ไม่ใช่ทำครั้งหนึ่งแล้วก็หยุดเป็นเดือนเป็นปีไม่ ทำเป็นนิสัยทำเป็นกิจวัตร เหมือนคนที่เข้าฌาน เข้าฌาน เมื่อคืนอาตมาก็ เหมือนนอนไม่ค่อยจะหลับ ตื่นหลายรอบ ก็มานั่งตอนดึกรอบ แล้วก็ ก่อนมาบิณฑบาตอีกรอบหนึ่ง เมื่อคืนก่อนนอนก็รอบหนึ่ง 3 รอบไปแล้ว ทำไมถึงต้องทำอาตมาบอกอยู่วันหนึ่งมีความสุข หนึ่งวันอาตมาไม่รอว่าสุขอนาคต ไม่ ความสุขทำไมต้องรออนาคตด้วยในเมื่อปัจจุบันเราทำได้ จงมีความสุข ในทุกวัน ไม่ใช่อีก10 ปีมีทุกอย่างฉันจะมีความสุข ไม่จริง เสียเวลาถ้าพูดแบบนั้น ไปรอความสุขที่ยังมาไม่ถึงแต่ที่มาถึงกลับไม่มีความสุข ผิดหลักแล้ว สอง มีความดี ดีมีสองแบบหนึ่งดีทำให้ตัวเองเจริญรุ่งเรือง หรือสำเร็จ สองดีที่สละ ช่วยเหลือผู้อื่นหรือสังคม หรือประโยชน์ส่วนรวม ดีอย่างผู้ให้ จนถึงสละ ดีขั้นสูงสุด ต้องมีทุกวัน อาตมาให้ธรรมะเป็นทานทุกวัน ออกธรรมสัญจร หรืออยู่ที่วัดช่วงเช้าอยู่ก็บรรยาย ถ้าไปไกลเกินก็ มีธรรมสัญจรอย่างเดียวแต่ถ้าไปกลับได้ก็ กลับ เรื่องทานที่ให้ต่างหากอีก แต่มาทำทุกวันโยมไม่รู้เอง ถ้า เงินที่เขาบอกบูชาทำถวายอาตมาไปสร้างบารมี เอาบุญไปต่อบุญ ไม่ได้เอาเงินมาเป็นกิเลส เงินสำหรับอาตมาไม่ใช่เป็นกิเลสแต่เงินนั้นเป็นประโยชน์เอาไว้ สงเคราะห์ช่วยเหลือ แจกจ่ายแบ่งปันหรือไปทำสิ่งที่ มีประโยชน์ สบาย ความดี ต้องมีทุกวัน ความสุข ต้องมีทุกวัน สุดท้ายอิสระชีวิต ชีวิตต้องมีอิสระ อย่าถูกครอบงำด้วยสิ่งใด โดยเฉพาะใจเรา อย่าให้ใครมามัดแขนมัดขามัดเท้า หรือจับเราไปคุมขัง อยู่ที่เราใช้ชีวิตว่าเราเดินไปทางไหน ถ้าเราไปเบียดเบียนผู้อื่น เราจะไม่มีอิสระในที่สุด ไปทำร้ายคนอื่น ไม่ เคยมาไปทั่วประเทศแล้ว ไปได้หมด ไม่มีเครื่องผูกใจอาตมา ไม่มีเครื่องผูกกายอาตมา อิสระ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะอาตมาทำลาย ความมั่นหมาย ความยึด ติด ชีวิตจิตนี้ไม่ลุ่มหลงกับภพที่เกิดตอนนี้ มันใช่แล้ว เราปฏิบัติธรรมมาถึงจุดนี้แล้ว ไม่ใช่ความรู้ แต่เป็นความจริงที่เรากำหนดได้จริงๆรู้จริงๆเห็นจริงๆแล้วก็ต้องละให้มันจริง คนจริงเท่านั้นแหละจึงจะสำเร็จธรรมจึงสำลิดผล เหมือนพระพุทธเจ้าถ้าไม่จริงสู้พญามารไม่ไหวหรอก สู้ตัณหาราคะอรดีลาภสักการะชื่อเสียงเกียรติยศอำนาจ เงินทองทุกอย่าง ไม่ อาตมาบอกอาตมาไม่ได้กลัว คำว่าเหนื่อยหรือลำบาก แต่ที่กลัวที่สุด คือชีวิตที่หาสาระไม่เจอ วันวันหนึ่งผ่านไป รู้ไหม หลายคนอยากจะลุกขึ้นมาทำอะไรเยอะแยะแต่เขาลุกไม่ไหวแต่เรายังลุกได้เดินได้พูดได้คิดได้ทำได้ แต่กลับงั้นใช่ แปลว่าอะไรงั้นใช่ ไม่รู้ไปทำอะไร เพลิดเพลิน ตามกิเลสตามตัณหาตามราคะตามโทสะ จนไปวิวาทะไปวาทะ เรื่องอะไรอ่ะ อยู่ไม่มีคดีไม่ดีกว่ามีคดีหรือ คิดแค่นี้ อ้าวสมควร เวลา